มาประเด็นถัดมาครับ ต้องบอกว่าดูเหมือนราคาน้ำมันจะตอบรับในเชิงบวกอ่อนๆนะครับ ทั้งๆที่ OPEC ออกมา unwind หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด เค ครับ เอ่อ เกิดอะไรขึ้นครับพี่ปุ๊
ก็คือเอ่อสำหรับเดือนธันวาเนี่ย OPEC ก็ตัดสินใจมีการเพิ่มกำลังกำลังการผลิตอีก หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด เค บี ดี นะครับในเดือนธันวานะครับอ่าอันเนี้ย in line กับที่เราคาดแล้วก็ตลาดน้ำมันคาดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตลาดมันก็ price in ไปส่วนหนึ่งแล้ว แต่คือ key สำคัญเนี่ยก็คือเขาเริ่มหยุดละนะครับหยุดการเพิ่มกำลังการผลิตตั้งแต่อ่ามกราคมจนถึงมีนาคมหน้าเป็นต้นไป
อืม
นะครับก็คือตัดสินใจมาแล้วว่าหยุดไม่เพิ่มต่อเพราะเขาเขามองว่าเดี๋ยวพอหลังจากที่พ้นหน้าหนาวในช่วงของ peak เนี่ยในเดือนมกราไปเนี่ย demand มันจะเริ่ม soft ลงนะครับพอ demand เริ่ม soft ลงเนี่ยถ้าเขายังคงยังคง maintain การ unwind เนี่ยราคาน้ำมันมันอาจจะยืนไม่อยู่ OPEC Plus ในปัจจุบันเนี่ยเอ่อ Q เนี่ยเพิ่มขึ้นมาประมาณสัก เอ่อ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับเอ่อเมื่อเทียบกับก่อน unwind Q เนี่ยลงมาประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นจริงๆ revenue เขาเขายังไม่เปลี่ยนแปลงนะครับแต่ถ้าเกิดเขาปล่อยให้ situation มันมันมันมี oversupply มากจนเกินไปเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ Q มันจะลงเยอะกว่ากว่า P ที่ได้ เพราะฉะนั้นเขาเลยหยุดนะครับแล้วก็ตลาดน้ำมันเนี่ยเริ่มจะ stabilize ได้โดยน้ำมันดิบดูไบเนี่ยก็อยู่ประมาณสัก หกสิบห้า เหรียญบวกลบนะครับซึ่งซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ก็ยัง justify กับ Q ที่เพิ่มขึ้นนะครับ แต่แต่นอกเหนือจากเอ่อเอ่อเอ่อ implication ในเรื่องของน้ำมันที่น่าจะ limit downside ละเพียงแต่ว่าขึ้นนะอาจจะขึ้นไม่ได้แรงมากนักนะครับเอ่อเอ่อ implication ที่ สอง ก็คือ crude premium เนี่ยมันน่าที่จะลดลงจากการที่ตลาดเนี่ยมัน oversupply นะครับในช่วงต้นปี
โอเค
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันมันสองแรงบวกก็คือว่าค่าการกลั่นเนี่ยมันน่าจะบวก ก็คือราคาน้ำมันเนี่ย stable นะครับแล้วก็ crude premium ลงนะครับ ในแง่ของ inventory gain เนี่ย มันมัน gain loss เนี่ยมันน่าจะไม่มีละค่าการกลั่นเนี่ยดีอยู่แล้วในช่วงไตรมาสสี่ไตรมาสหนึ่งนะครับเพราะว่ามันเป็นหน้าหนาวนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราเลยเชื่อว่าหุ้นหุ้นที่ได้รับประโยชน์จากข่าวนี้เนี่ยน่าจะเป็นหุ้นโรงกลั่นนะครับแล้วก็ตามด้วยหุ้น อี แอนด์ พี นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหุ้นที่เราเลือกเนี่ยนะครับ prefer เนี่ยก็สำหรับหุ้นโรงกลั่นก็ยังเป็น top นะครับ target price เนี่ย สามสิบเก้าจุดห้า นะครับแต่ว่าเราเชื่อว่าได้ทุกตัวนะครับได้ประโยชน์ทุกตัวไม่ว่าจะเป็นบางจาก เอส พี อาร์ ซี ไอ อาร์ พี ซี ที่มีโรงกลั่นใหญ่ๆหน่อยนะครับแล้วก็ ในส่วนของสผก็คงได้ downside ค่อนข้าง limit อย่างที่เมื่อกี้บอกแล้วก็ dividend ดีงบงบระยะสั้นค่อนข้างดีครับ
โอ้ครับ แล้วก็จริงๆสองข่าวที่ส่งผลต่อเรื่อง supply กับ demand มาพร้อมๆกันในช่วงปลายปีด้วยนะ ข่าวแรกก็คือเรื่องนี้ที่ทุกคนอาจจะบอกว่าเฮ้ย หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด เค บี ดี แต่พี่ปุ๊กกำลังจะบอกว่าเฮ้ยมัน in line แต่ว่ามองไปข้างหน้ามันอาจจะไม่ได้เพิ่มมากกว่านั้นละ ในขณะเดียวกันฝั่งของตัว demand แน่นอนพี่ใหญ่ของทางจีนกับอเมริกาดันคืนดีกัน ดันเจรจาการค้าได้บางส่วนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวก็จะมีการ ramp up ในฝั่งของตัว export import แล้วก็จะเป็นการเพิ่ม upside ของตัว ดับเบิลยู ที โอ เดี๋ยวผมจะพูดในฝั่งใน part กลยุทธ์ด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยในระยะสั้นๆ ดูเหมือนโมเมนตัมอาจจะกลับมาที่ในฝั่งของตัวกลุ่มพลังงานได้นะนะครับก็ ท็อปนะครับไทยออยล์นะครับซึ่งเราก็มองว่าดูจากราคานะครับราคาลงมาอยู่ในกรอบบริเวณแนวรับ สามสิบห้าบาทเจ็ดสิบห้า ด้วยนะครับแล้วก็ลุ้นนะผมใช้คำว่าลุ้นแล้วกันนะครับมีแรงเก็งกำไรกลับมาในฝั่งตัวไทยออยล์นะสามสิบห้าบาทเจ็ดสิบห้า ส่วนแนวต้านอยู่บริเวณประมาณ สามสิบเจ็ดบาทห้าสิบ นะครับอันนี้ก็เป็นหุ้นที่คิดว่าน่าจะได้ sentiment ทางอ้อมจากในประเด็นเรื่องของตัว OPEC ที่เมื่อวานนี้มีการพูดออกมานะครับโอเคพี่ปุ๊แต่ทิ้งท้ายนิดนึงครับงบการเงินออกมาคาดการไว้ประมาณแบบนี้ไม่น่ามีประเด็นอะไรแล้วถูกไหมพี่คือประเด็นตอนนี้ผมรู้สึกว่าใครจะเล่นหุ้นกลุ่มแต่ละไม่ทุกทุกกลุ่มเลยแล้วกันกล้ากล้ากลัวกลัวว่าสองสัปดาห์ข้างหน้างบมันจะประกาศนะแต่พี่ปุ๊กกำลังจะบอกว่าเฮ้ยมันไม่น่า dip เยอะหรือบางตัวออกมาแล้วหุ้นมันก็ดูเหมือนกับ buy on dip เลยถูกไหมพี่
ใช่ครับอ่าหุ้นมันมัน reflect ตั้งไปตั้งแต่ตอน preview แล้วครับ ตัวไหนที่ core earning ไม่ดีก็ปรับลดลงมานะครับ อย่างยกตัวอย่างเช่นไทยออยล์เนี่ยที่มันลงมาเพราะว่า
อืม
core earning ในไตรมาสสามไม่ดี แต่ว่าเดี๋ยวเอ่อไตรมาสสี่เนี่ยน่าจะฟื้นตัว
อืม
เพราะว่าไตรมาสสามเขามีshutdown ลงลงโรงกลั่นทำให้ จี อาร์ เอ็ม เขาต่ำ quarter สี่เนี่ยเอ่อ sentiment แบบนี้แล้วก็ราคาน้ำมันเป็นแบบนี้เนี่ยเราเชื่อว่างบน่าจะออกมาสวยครับ
โอเคได้เลยครับวันนี้ขอบคุณนะพี่ปุ๊กครับ
ครับ สวัสดีครับ